น้ำเข้มข้นแซ่บ ใส่เอ็นแก้วทั้งลูกชิ้นพร้อม สบายดีเด้อ สบายดีทุกคน มื้อนี้ได้หยังมาสู่กินว่าติ มื้อนี้ได้เฝอเฮือหรือว่าก๋วยเตี๋ยวเฮือ น้ำเข้มข้นเข้มข้นเลย น่ะ น้ำเข้มข้นแซ่บ ใส่เอ็นแก้วทั้งลูกชิ้นพร้อม มาเด้อ มากินนำกันเด้อทุกคน เป็นตาแซ่บตาแซ่บ น่ะ ตอนเต็มเลย มามาบัดนี้ พร้อม ลงซุยแล้ว หลายคักขนาดเลยทุกคน ปรุงมาแล้วใส่บักเผ็ดใส่อันซอสศรีราชาใส่ถั่วดอกถั่วดิน ปรุงมาครบละ รสชาติก็พอดีละ อืม เข้มข้นแซ่บ ใส่กะปิมาจ้ำ บักเผ็ดใหญ่บักเผ็ดกี่ลองเบิ่งว่าสิแซ่บบ่ กินเฝอเฮือก็ใส่อันเสื้อสีขาวมา มามาอยากเข้า พาลูกไปข้างนอกมา มาละมาเฮ็ดเฝอเฮือกิน อืม กำลังอายก่อนคนอยู่ ใส่เอ็นแก้วเปื่อยๆ อยากพันแซนกับผักแล้วก็จะ อืม สดน้ำร้อนๆมีแหงคัก แซ่บ อืม กินกับโหระพาเข้ากันคักเนาะ ต๊อกโบกีก็มี อืม น้ำเฝอเฮือแต่ว่าคิดอยากกินแบบเส้นหมี่เหลือง ลูกชิ้นหมู บ่ได้กินเฝอเฮือห้าหกปีแล้วตั้งแต่มาอเมริกา หาก็มาเฮ็ดกินนี่แหละ ส่วนหลายก็เฮ็ดเฝอเฮือ เฝอ เฝอลาวกินธรรมดาส่วนหลาย เอ็นแก้วเปื่อยคักละลายในปาก ต้มมาโดนๆ เอ็นแก้วนี่เปื่อย เป็นสามชั่วโมง คลิปวิดีโอนี้ก็สิขอตัวลาทุกคนไปก่อนเด้อ พบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า บ๊ายบาย สบายดี